วัสดีครับบ้านมุงพระเครื่องนะครับ วันนี้เรามาพบเจอกันใน อี พี ที่ สี่ศูนย์หนึ่ง นะครับ สี่ร้อยหนึ่ง แล้วนะครับ มีพระสวยๆ ยี่สิบสอง รายการนำเสนอนะครับ ยี่สิบ รายการแรกก็องค์ละ สองร้อย บาท ส่งฟรี มีเก็บเงินปลายทางกับรายการพิเศษนะครับ ยี่สิบเอ็ด กับ ยี่สิบสอง นะครับ องค์ละ สามร้อย บาทนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังกันท้ายคลิปนะ ก่อนรับชมคลิปก็นี่เลยนะครับ แอดไลน์เบอร์โทรปึ้งเข้าไป ไลน์ชื่อหมูนะครับ ศูนย์ เก้า สาม เก้า หก ห้า สอง สาม หก หนึ่ง นะครับ เบอร์ไลน์และเบอร์ส่วนตัวเป็นเบอร์เดียวกันนะครับ ผมจะลงคลิปทุกวันนะครับ ตีสี่กับบ่ายสองนะครับ วันละสองคลิป คลิปละยี่สิบสองรายการนะครับ ส่งของทุกวันไม่เกินบ่ายโมงนะครับ เพราะไม่ได้ส่งใบเสร็จให้ใคร ก็ให้รู้ไว้เลยนะครับ ผมส่งทุกวันนะครับ ยังไงผมก็ไปส่งครับ ถ้าผมไลฟ์ยังไงผมก็ส่งนะครับ ไม่เคยว่าจะไม่ส่งนะครับ ก็รอรับได้เลยนะครับ ส่วนจะช้าหรือไวนั้นอยู่ที่ปลายทางนะครับ ที่พิษณุโลกนี่ของออกทุกวันนะครับ ไม่มีวันหยุดนะครับ สงกรานต์ปีใหม่เขาไม่หยุดให้นะครับ ผมก็ส่งตลอดนะครับ ถ้าผมไลฟ์นะครับ เหมือนเดิมนะครับ พี่กิตติศักดิ์ชื่นชมนะครับ ถ้าดูไลฟ์ติดต่อกลับผมด้วยนะครับ อยู่จังหวัดนครปฐมนะครับ พี่ได้รับพระฟรีนะ แต่ผมจ่ายหน้าซองไม่ครบ พี่ก็โทรหาผม ผมก็ส่งให้ไม่มีค่าใช้จ่ายเหมือนเดิมนะครับ ผมแจกให้เหมือนเดิมนะ เริ่มรายการที่หนึ่งเลยนะครับ สี่ศูนย์หนึ่ง เป็นสมเด็จนะครับ วัดเกตนะครับ นี่นะครับ เนื้อหาเก่าๆจัดๆเลยนะครับ เป็นรายการที่หนึ่งนะครับ รายการที่สอง ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ แต่องค์นี้เนื้อจะออกดำๆนิดนึงนะคำๆนิดนึงนะครับ นี่นะครับ รายการที่สามก็เป็นพระสมเด็จนะครับ ท่านดูเอาที่ชอบนะครับ ผมมีหน้าที่ไลฟ์ให้ชัดแล้วก็ส่งให้ตรงปก ท่านดูให้ชอบแล้วก็ปิดจ่ายตังค์นะครับ นี่นะครับรายการที่สามรายการที่สี่ เป็นพระหลวงปู่อ้นวัดบางจากนะครับ พิมพ์อะไรผมเรียกไม่ถูกนะครับ เป็นสมเด็จนะครับ แต่เล็กลงมาหน่อยนะ เป็นรายการที่สี่นะครับ <coughs> ทานโทษครับ รายการที่ห้า เป็นพระสมเด็จนะครับ องค์นี้เป็นศึกนะครับ รู้สึกว่าจะมีอะไรเขียนด้านหลังนะครับ ผมไม่ทราบเป็นที่ไหนนะ เป็นแดงๆนะครับ เป็นรายการที่ห้านะครับ แต่เนื้อหาเก่ามากเลยนะครับเนี่ย รายการที่หก เป็นพระสันนะครับ เนื้อชินนะครับ เป็นพระสันชัยนาทนะครับ เนื้อชินนะ นี่ รายการที่หกพระสังรายการที่เจ็ด เป็นรูปถ่ายนะครับเป็นรูปถ่ายหลวงพ่อกวยนะครับ ด้านหลังมีจีวรแล้วก็มีจานเมจินะครับจานลูกลื่นนะไม่ใช่เมจิ ความกว้างของรูปนะครับอยู่ที่ประมาณนิ้วครึ่งเลยนะครับนี่ สูงอยู่ที่ สองนิ้วเลยนะครับเลี่ยมพลาสติกโบราณมาเลยนะครับนี่ เลี่ยมสีมาเลยนะครับรายการที่เจ็ดนะครับนี่เป็นรายการที่เจ็ด รายการที่แปดก็เป็นรูปหลวงพ่อกวยครับครับอันนี้เป็นครึ่งองค์นะ เหมือนเขาจะมีตาในตอกตรงนี้นะครับแต่ว่าจางไปหมดแล้วนะ นี่นะครับด้านหลังเป็นตาวัดอย่างนี้นะครับส่วนสูงนะครับเดี๋ยวผมวัดให้นะ อยู่ที่ประมาณนิ้วครึ่งกว่าๆนะครับ ความกว้างของรูปก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งนิ้วนะครับพอดีเลยนะครับนี่ เป็นรูปถ่ายหลวงพ่อกวยนะครับเป็นรายการที่แปดนะครับ <coughs> ทานโทษนะครับ โคสิตารามชัยนาท รายการที่เก้า เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อเพชรนะครับ สภาพผ่านการใช้มันนิดๆนะครับ หลวงพ่อเพชรพิจิตรนะครับ รายการที่เก้าหลวงพ่อเพชรรายการที่สิบ เป็นรูปเหมือนนะครับ เนื้อผงนะครับ นั่งเต็มองค์นะครับหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับนี่ หลวงพ่อแพรเนื้อผงนะครับรูปเหมือนนะครับรายการที่สิบ รายการที่สิบเอ็ด เป็นพระคงลำพูนนะครับนี่ สภาพยังดีอยู่นะครับเนื้อหาเก่าจัดนะครับเนื้อออกเขียวๆนิดๆนะครับนี่ โพชัดนะครับ รายการที่สิบเอ็ดรายการที่สิบสอง เป็นเหรียญหล่อนะครับพุทธกวักนะครับ อย่างนี้ก็ต้องตีเข้าที่เดียวนะครับวัดสุทัศน์นะครับเนื้อโลหะทองเหลืองนะครับ นี่นะครับรายการที่สิบสองนะครับ รายการที่สิบสาม เป็นพระนอนนะครับ นี่นะครับเป็นพระนอนนะครับ ความยาวอยู่ที่ประมาณ นิ้วเศษๆนะครับนี่นะครับ ความยาวที่ประมาณนิ้วเศษๆนะครับเป็นหล่อโลหะทองเหลืองนะครับ เป็นรายการที่สิบสามนะครับรายการที่สิบสาม รายการที่สิบสี่ เป็นรูปหล่อนะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบนะครับชนแดนนะครับหล่อโบราณนะครับ ตะไบก้นนะครับนี่ ผิวออกทองเหลืองนะครับมีข้ามแดงๆนะครับ เนื้อเหลืองอมเขียวนะครับรายการที่สิบสี่ รายการที่สิบห้า เป็นพระตะกั่วนะครับ อันนี้ผมเคยเอามาไลฟ์แล้วครั้งหนึ่งนี่ผมเอามาไลฟ์ใหม่เพราะว่าผมจำ อี พี ไม่ได้เลย เห็นว่าเก่าดีก็เลยมาไลฟ์นะครับวันที่สิบห้านะครับรายการที่สิบห้านะครับนี่ รายการที่สิบหก เป็นพระขุนแผน มีไม้อยู่ข้างล่างและมีผู้หญิงนะครับ เป็นเนื้อผงนะครับ เคลือบนะครับเนื้อผงเคลือบนะครับเป็นของ มหาเสน่ห์นะครับมีกระเทาะบนนิดนึงครับเป็นเนื้อผงนะครับรายการที่สิบหก รายการที่สิบเจ็ด เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ หล่อตัดช่อนะครับนี่รายการที่สิบเจ็ดนะครับ รายการที่สิบแปด ก็เป็นพระคงนะครับ โพเด้งๆนะครับแต่อันนี้อยู่ในกรอบสเตนเลสนะครับ อันนี้พระคงมีสององค์นะครับนี่เป็นรายการที่สิบแปดนะครับนี่ รายการที่สิบเก้า เป็นพระเนื้อดินนะครับ ผงสุพรรณนะครับ หลังมีลายนิ้วมือนะครับ ถึงยุคไหนอะไรยังไงนี่ผมไม่ทราบนะครับเป็นรายการที่สิบเก้านะครับ รายการที่ยี่สิบ เป็นพระงั่งเนื้อผงนะครับ ผมเคยไลฟ์เคยได้เคยไลฟ์มานะครับเป็นเจ้าของบอกว่าเป็นทาง เป็นทางอีสานนะครับ เป็นงั่งเนื้อผงนะครับ เป็นพระงั่งเนื้อผงนะครับ ส่วนสูงนี่ ค่อนข้างสูงนะสองนิ้วกว่าเลยนะครับนี่ เกือบสองนิ้ว สองนิ้วสามสี่เซนเลยนะครับหน้าตักอยู่ที่ ไม่ถึงนิ้วนะครับ สูงสองนิ้วนะครับหน้าตักไม่ถึงนิ้วเป็นเนื้อผงนะครับครบยี่สิบรายการนี้องค์ละสองร้อยบาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับส่วนนี้เป็นรายการพิเศษนะครับเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดเป็นปิดตานะครับองค์ใหญ่เร่งเท่งเลยนี่ อยู่ประมาณสองนิ้วกว่าเลยนะครับหน้าตักนะ จะห้อยก็คงจะไหวแต่ก็หนักหน่อยนะครับ เป็นหลังแบบนะครับเป็นเนื้อผงขาวนะครับ แต่ลงโดนอะไรไม่รู้ออกดำๆนะครับเป็นพิมพ์โบราณโบราณหน่อยนะครับ นี่เอาที่สามร้อยบาทนะครับหน้าตักสองนิ้วกว่าเลยนะครับเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับรายการพิเศษส่วนนี้เป็นรายการพิเศษที่ยี่สิบสองนะครับเป็นปกนะครับ เป็นผ้าปกเนื้อชินตะกั่วลงทองนะครับ สภาพเป็นอย่างนี้นะครับ ลงบนทองนะมันลงทีหลังหรือเปล่านี่ผมไม่ทราบนะครับ นี่นะครับ ส่วนสูงอยู่ที่สามนิ้วเศษๆเลยนะครับ นี่ก็เอาที่สามร้อยบาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับ เป็นรายการที่ยี่สิบสองนะครับ ครบยี่สิบสองรายการนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจ กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดระฆังให้บ้านมุงพระเครื่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ กดระฆังเลยนะใหญ่กว่ากระดิ่งนิดนึงครับ